สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันเหมือนเดิมในทุกเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ ก็เรื่องราวตลาดซื้อขายครับเกี่ยวกับโอซิมเฮนลูกาคูแล้วก็ดีลอื่นๆเนี่ยก็ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับฟังได้ในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นครับเหมือนเดิมฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีนะฮะก็แนะนำฮะดูฟุตบอลสุดสัปดาห์นี้ครับนี่เลยฮะสิงห์เลมอนโซดานะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งครับใครอยากจะไปร่วมกิจกรรมฮะดูฟุตบอลสดๆที่เรียกว่า Meeting on Ground นะครับ The Public ครับเลียบด่วนรามอินทราครับก็เป็นเกมเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับเรามีแจกของรางวัลมากมายนะฮะในงานไม่ว่าจะเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นหมวกด้วยแล้วก็ของรางวัลอีกเพียบเลยใครสนใจอยากไปร่วมงานครับใน สิงห์ World of Football Match Live นะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของสิงห์ World of Football นะใครจะไปเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนนะครับก็ลิงก์ลงทะเบียนเนี่ยก็อยู่ใน Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ ข่าวที่เกิดขึ้นมีอะไรกันบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานบอกว่าการเจรจาระหว่างเชลซีและแอตมาดริดเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปครับหลังจากที่ดีลของโอโมเรดิออนล่มและกาลาเกอร์ได้เดินทางกลับมาที่ลอนดอนทั้งสองสโมสรเนี่ยยังคงพยายามที่จะหาข้อตกลงใหม่สำหรับดีลของกาลาเกอร์ เจ้าฟิลิกเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาครับรวมถึงตัวเอเย่นของเขาจอชเบนเดสยังไม่มีความคืบหน้าในตอนนี้ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ ซี อี โอ ของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยโกรธเชลซีมากๆครับเขาต้องการค่าตัวสำหรับเจ้าฟิลิกที่มากกว่าห้าสิบล้านยูโร ในขณะที่เชลซีเนี่ยต้องการที่จะจ่ายน้อยกว่าห้าสิบล้านยูโรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยห้ามตัดโอกาสของซามูโอโมโรดิออนออกนะครับสาเหตุที่กาลาเกอร์บินกลับมาลอนดอนเป็นเพราะว่าเรื่องนี้อาจต้องใช้เวลาอีกหลายต่อแล้วก็อีกหลายวันนะครับก็ไม่ได้แปลว่ากลับมาเนี่ยแล้วกาลาเกอร์อาจจะอยู่ต่อนะครับอาจจะต้องใช้เวลาเจรจาคุยกันซึ่งผมมองว่า มีโอกาสครับเพราะว่ากาลาเกอร์สัญญาเหลือไม่ถึงปีแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเปโดเนโต้เนี่ยจะสวมเสื้อเบอร์สิบเก้าให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับอันนี้เป็น Official แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับโรมาโน่ยังรายงานบอกว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วระหว่างกาลาเกอร์กับแอตมาดริดครับรวมถึงการตรวจร่างกายกับเซ็นเอกสารด้วยแต่สิ่ง ที่ยังเป็น ฝั่งของสโมสรเนี่ยยังไม่เซ็นเอกสารสุดท้ายนะครับก็เหลือแค่ตราหมีเซ็นเอกสารทุกอย่างก็น่าจะจบทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันติดติดขัดขัดเนื่องจากมีดีลของเจ้าฟิลิกเข้ามาด้วยแล้วก็โอโมโรดิออนมันล่มด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับก็โรมาโนรายงานว่ากาลาเกอร์เนี่ยกลับมาซ้อมที่เชลซีอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากได้เดินทางกลับจากมาดริดครับมาลอนดอนในวันอังคารที่ผ่านมาสถานการณ์ยังตึงเครียดครับระหว่างเชลซีกับแอตเลติโกมาดริดอย่างไรก็ตามการเจรจายังไม่ล่มลงโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าครับก็รายงานบอกว่าในกรณีที่ไม่สามารถตกลงค่าตัวของเจ้าฟิลิกได้ดีลกาลาเกอร์ก็มีแนวโน้มที่จะล่มเหมือนกันนะครับ เชลซีต้องการขายกาลาเกอร์เพื่อป้องกันการเสียกาลาเกอร์ไปแบบฟรีๆโดยนักเตะเหลือสัญญาอยู่เพียงแค่สิบเอ็ดเดือนเท่านั้นนี่อันนี้ผมเชื่อเลยฮะสาเหตุที่เชลซีรีบขายเนี่ยเพราะสัญญาจะหมด กลัวเสียฟรีนะครับ ขณะที่มาเต้โมเรโตรายงานว่ากาลาเกอร์เนี่ยอยากอยู่ที่สเปนต่อและไม่อยากกลับมาที่ลอนดอนการพูดคุยของเชลซีในดีลของฟิลิกเนี่ยยังดำเนินอยู่แต่ได้มีความตึงเครียดระหว่างทั้งสองสโมสร ฝั่งแมตต์ลอรายงานครับบอกว่าก่อนที่กาลาเกอร์จะเดินทางกลับมาที่สหราชอาณาจักรเนี่ย เดียโก้ซิเมโอเน่ได้มีการพูดคุยส่วนตัวแล้วก็ยังบอกว่ายังต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกาลาเกอร์เป็นอย่างมาก ส่วนฝั่ง Daily Telegraph ครับสื่อที่น่าเชื่อถือได้ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเชลซีและก็มาริสกาแล้วครับว่าจะให้กาลาเกอร์กลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่หรือไม่หรือจะตัดสินใจให้ไปฝึกซ้อมร่วมกับชาโลบาในทีมชุดเยาวชนนะครับ ขณะเดียวกันฮะข่าวของเจ้าฟิลิกเนี่ยสื่อในต่างประเทศครับรายงานบอกว่าแหล่งข่าวชั้นดีเนี่ย ได้บอกกับสื่อเนี้ยว่า เชลซีกำลังพิจารณาจะยื่นข้อเสนอที่อาจมีมูลค่าถึงห้าสิบล้านปอนด์ถ้ารวมเงินต้นและ add-on ครับซึ่งอาจจะมีการยื่นภายในสี่สิบแปดชั่วโมง ในดีลของเจ้าฟิลิกนะครับโดยจอชเมนเดสเนี่ยอยู่ในลอนดอนครับส่วนแอตเลติโกเนี่ยอยากได้หกสิบล้านตอนนี้ดีลค่อนข้างเงียบแต่มันดูน่าจะเป็นเรื่องดี ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยไม่ได้ซ้อมกับทีมเมื่อเช้านี้คำตอบจากสโมสรคือบอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อย ส่วนเรื่องราวของโอซิมเฮนกับลูกาคูนะฮะผมสรุปมาให้แล้วครับแกรี่จาคอบรายงานว่านาโปลีเนี่ยได้เสนอโอซิมเฮนให้กับเชลซีโดยเป็นส่วนหนึ่งของดีลในลูกาคู ส่วนโรมาโน่บอกว่าเปเชเนี่ยเลือกที่จะหันไปให้ความสนใจกับเป้าหมายอื่นแทนที่ของโอซิมเฮนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอซิมเฮนตอนนี้ก็เปิดทางสุดๆแล้วครับเปเชถอนข้อเสนอแล้ว แมตต์ลอครับบอกว่าความต้องการ ค่าตัวและค่าเหนื่อยของโอซิมเฮนเนี่ยยังคงเป็นปัญหาของเชลซีครับที่จะต้องเผชิญทางสโมสรยังคงจับตาดูสถานการณ์ของกองหน้าและตัวรุกรายอื่นๆเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนาทีนี้นะถ้าพลาดเนี่ย อาจจะมีชื่อกองหน้าตัวละครลับออกมาก็ได้นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร ขณะเดียวกันครับสกายอิตาเลียรายงานว่าผู้อำนวยการของนาโปลีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนครับเพื่อเจรจาดีลของโอซิมเฮนแล้วก็ลูคาคู ส่วนดิมาซิโอเนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยแสดงความตั้งใจที่จะลดราคาของลูคาคูครับหลังจากการประชุมกับนาโปลีในวันนี้ ซึ่งดีลโอซิมเฮนทางเชลซีต้องยื่นข้อเสนอในจำนวนที่เหมาะสมครับให้กับนาโปลีและตัวนักเตะเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นตอนประมาณสักตีสามกว่าๆบ้านเราซึ่งเหมือนนาโปลีเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ในดีลของลูคาคูนะครับเขาบอกว่า ทาง ดีลของลูคาคูเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เชลซีเนี่ยยินดีที่จะยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาที่สี่สิบสามล้านยูโรครับโดยนาโปลีก็เคี่ยวครับนาโปลียื่นยี่สิบห้าล้านยูโรบวกโบนัสอีกห้าแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยกำลังเจรจากันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นาโปลีก็เริ่มเหนือกว่าแล้วเพราะมันรู้แหละว่าเราต้องปล่อยลูคาคูแน่นะฮะจากสี่สิบสามล้านครับเหลือยี่สิบห้าบวกห้าครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็มีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับข่าวบอกว่า เอ่อ The Athletic ครับบอกว่าตั้งแต่ท็อดด์โบลี่เข้ามาเป็นเจ้าของเชลซีเนี่ยสโมสรได้ใช้เงินไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสามสอง พันล้านยูโรในการซื้อนักเตะนะครับ นอกจากนี้ The Athletic ยังรายงานนะฮะอันนี้ข่าวน่าสนใจเลยบอกว่าการประกาศสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และคาดว่าสโมสรจะได้รับเงินจำนวนที่ใกล้เคียงกับ Infinite Athlete ที่จ่ายในฤดูกาลที่แล้วนะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้ Infinite Athlete จะไม่ได้คาดอกเชลซีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าเจ้าใหม่จะเป็นใครตอนนี้ไม่ได้คาดแน่นอนแล้วนะ Infinite Athlete นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะโรมาโน่บอกว่าหลังจากที่มีการต่อสัญญาพาเมอร์ไปแล้วเนี่ยเชลซีต้องการต่อสัญญากับแจ็คสันด้วยเช่นกันการเจรจาได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับการเจรจาได้เริ่มขึ้นด้วยสัญญา ระยะสัญญาแล้วก็ค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น สำหรับแจ็คสันสโมสรมีความสุขกับ Impact ที่นักเตะได้สร้างในฤดูกาลก่อน ขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของเอ่อลาเวียครับบอกว่าผมได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลก็จริงนะครับแต่ในหัวของผมเนี่ยผมต้องการเล่นให้เชลซีครับถ้าคุณได้สังเกตทุกๆสโมสรเชลซีคือหนึ่งในทีมที่กำลังเติบโตครับเมื่อผมได้เห็นกลุ่มนักเตะอายุน้อยที่มากไปด้วยความสามารถและนักเตะที่ดีที่สุดในสโมสรก่อนหน้านั้นของพวกเขาทำให้ มีมันจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่และผมตระหนักว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงนะครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมลาเวียปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเบนจาคอบก็รายงานเป็น breaking news นะฮะยืนยันว่า Infinite Athlete เนี่ยจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อเชลซีต่อไปครับการเจรจาระหว่างเชลซี Infinite Athlete เกี่ยวกับการต่อสัญญาค่าหน้าอกเสื้ออีกหนึ่งปีเนี่ยได้เกิดขึ้นในช่วง pre-season อย่างไรก็ตามครับตอนนี้พวกเขาจะกลายเป็นสปอนเซอร์บนแขนเสื้อซ้อมแทนนะครับขณะที่เชลซีกำลังมองหาสปอนเซอร์ใหม่ Infinite Athlete จากหน้าอกครับกลายเป็นแขนเสื้อซ้อมนะฮะแสดงว่าเงินน้อยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับขณะเดียวกันก็มีข่าว ที่ไม่ค่อยดีสำหรับแมนซิตี้ครับรายงานว่าออสการ์บ๊อบครับนักเตะของแมนซิตี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าตัวพบว่าเดินด้วยไม้ค้ำยันในวันนี้ครับและมีโอกาสพลาดลงเล่นในเกมกับเชลซีโดยโรมาโน่รายงานว่าออสการ์บ๊อบเนี่ยบาดเจ็บกระดูกขาหักครับโดยจะต้องพักอีกหลายเดือนจากการยืนยันของแหล่งข่าวของแมนซิตี้นะครับซึ่งตอนนี้ออสการ์บ๊อบกำลังฟอร์มดีด้วยนะครับผมว่าถ้าเชลซีจะโดนเนี่ย ออสการ์บ๊อบเนี่ยแหละแต่โชคดีที่เขาเจ็บนะครับนะแต่ยังไงก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะฮะส่วนข่าวดังเมื่อคืนนี้นะครับก็มีรายงานว่าพ่อของลามินยาเมาเนี่ยถูกแทงในบาซ่าครับและอยู่ในอาการสาหัสซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะครับอาการดีขึ้นแล้วก็กำลังพักผ่อนอยู่บ้าน ส่วนดีลอื่นๆนะครับก็มีดีลของเดเซเรดูเอครับย้ายซบเปเชเรียบร้อย here we go ครับหกสิบล้านยูโรแล้วก็จองวันตรวจร่างกายเรียบร้อย ขณะเดียวกันฮะก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยบาเชียแอมฟรีก่อนตลาดนักเตะจะปิดโดยมิลิสและก็ทีมในแชมเปี้ยนชิพอื่นๆให้ความสนใจ รวมไปถึงเมสันเบอร์สโตครับกองหน้าของเชลซีฮะใกล้ปิดดีลย้ายไปอยู่กับเฮาซิตี้แบบสัญญาถาวรแล้วนะครับอ่ะก็สุดท้ายนักเตะดาวรุ่งนี่ แทบจะโดนปล่อยตัวออกจากทีมหมดนะฮะ ที่เหลือก็มีรายงานแต่ว่า เป็นสื่อที่โอ้ผมว่าไม่อัปเดตดีกว่าฮะเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อเจ้าฟิลิกค่าตรงค่าตัวเนี่ยผมว่าอาจจะตีไว้เป็นลือนะครับที่เหลือมีบทสัมภาษณ์อันนี้เมอร์ฟี่อันนี้น่าสนใจอันนี้คนสัมภาษณ์ มีบทสัมภาษณ์ยืนยันชัดเจน นะฮะ เมอร์ฟี่บอกว่าผมไม่ผมไม่คิดว่าการปฏิบัติต่อคอนอร์กาลาเกอร์ของเชลซีเนี่ยจะดราม่าอย่างที่ผู้คนพูดกันครับหากสโมสรและผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่ต้องการคุณเนี่ยคุณก็ต้องก้าวต่อไปครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วกับผู้เล่นชุดใหญ่ นะฮะและดีกว่ากาลาเกอร์มาแล้วนะครับโอ้โหโดนฮะแกพูดตรงมากแกก็คงพูดประมาณว่า มันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะครับ ที่เหลือเนี่ยมีรายงานจากเอ่อ เอช ไอ ที ซี ฟุตบอลตีไว้เป็นลือครับบอกว่าในที่สุดนาโปลีก็ยินยอมที่จะลดค่าตัวของโอซิมเฮนให้ต่ำกว่าร้อยล้านปอนด์ และเชลซีจะต้องลดราคาลูกาคูลงอย่างมากเช่นกันก็ต้องต่างคนต่างลดครับจะไปแข็งใส่กันก็ คงบ้าๆบอๆนะฮะต่างคนต่างก็อยากจะปล่อยแต่ว่าค่าตัวแพงทั้งคู่ นะฮะส่วนการเจรจาระหว่างเชลซีกับนาโปลีเกี่ยวกับดีลเป็นไปได้ของโอซิมเฮนเนี่ยกำลังดำเนินต่อไปและแหล่งข่าวเชื่อว่าราคาที่พวกเขาขอไว้เนี่ยก็ได้ลดลงแล้วนะครับก็พูดง่ายๆก็เลิกบ้ากันทั้งคู่ฮะทั้งเชลซีทั้งนาโปลีนะครับ ที่เหลือก็ดูแล้วไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเรอัลมาดริดนะครับที่ สุดท้ายก็ เอาชนะทางด้านของอตาลันตาได้นะครับคว้าแชมป์ ฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพครับชนะไป สองศูนย์ แล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้ทำประตูได้ด้วยนะฮะก็ใครจะหยุดเขาลงฮะสำหรับทางเรอัลมาดริดนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ